วชิราธิบดี เจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี วัดสนาม ทุกท่านประนมมือร่วมบำเพ็ญกิริยาวัตถุร่วม ปัญจศีลานิยาจามา ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จัตตาริ ปัญญาภะระ
สัมิจันโต สัพเพปุเรนตุสังกปา ตุเต
ครับและวันนี้การประกอบพิธี บำเพ็ญกุศลหลวงพ่อเน้นย้ำนะครับหลังจากที่รับวัตถุมงคลแล้วนะครับ อาหารด้านล่างก๋วยเตี๋ยวนะครับหลวงพ่อย้ำนะครับ